ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งครับผมอั้มซีแอลอะไหล่ยนต์นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าชื่อท่ออ่อนท่อไอเสียนะท่ออ่อนท่อไอเสียเอามาดูคือเวลาต่อท่อ ไอเสียออกมามันจะต้องมีท่ออ่อนเพราะมันจะให้ตัวมันทำให้ท่อไม่แตกนะครับท่ออ่อนท่อไอเสียนี่สำคัญนะฮะของผมมันจะถักข้างในข้างนอกเลยนะฮะถักในถักนอกหมดเลยนะด้านในด้านนอกนะครับงานผมจะดีมากนะครับอันนี้ปากคือ2นิ้วเวลาวัดก็คือวัดตรงนี้ปาก2นิ้วตัวนี้400บาท ตัวนี้โตขึ้นมาหน่อยเป็น2นิ้วครึ่งตัวนี้450บาท ตัวนี้จะเป็นพวกรถใหญ่แล้วนะฮะพวกรถ6ล้อ10ล้อตัวนี้จะเป็น3นิ้ว700บาท ถัดมาตัวนี้3นิ้วครึ่งตัวนี้ใหญ่สุดละ3นิ้วครึ่งนะครับตัวนี้900บาทนะครับท่ออ่อนท่อเสียนะครับเวลามันแตกนะครับมันทำให้ท่อมันสะบัดนะครับทำให้ไอ้ควันท่อเสียมันทะลุออกมานะครับเปลี่ยนไปเลยฮะไม่แพงฮะราคาก็400 450 700 900 บาทนะครับเวทราคาอยู่ประมาณนี้ครับสนใจติดต่อ
ซีแอลอะไหล่ยนต์ ซีแอลอะไหล่ยนต์